เมื่อวานรัสเซียค่ะก็ถึงกรุงฮานอยเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็เมื่อวานเนี่ยเขาก็ลงทุนที่จะบินตรงเพื่อที่ใช้เวลาแบบรวดเร็วในการเดินทางเพื่อหวังให้ลูกทีมของเขาเนี่ยรักษาสุขภาพร่างกายนะคะ
ครับ
แล้วก็มีทางดานิลคูโกวอยค่ะกองหลังทีมชาติรัสเซียเนี่ยที่เขาวัย 26 ปีเขาได้ออกมาเผยเหมือนกันว่าเขาไม่รู้อะไรเกี่ยวกับทีมชาติไทยแล้วก็เวียดนามเลยนอกจากอันดับโลกของทั้งสองทีมค่ะส่วนประเทศเวียดนามเนี่ยเขาบอกเลยว่าร้อนมาก
ครับ อืม อืม
ซึ่งผู้สื่อข่าวเนี่ยได้ถามต่อไปว่าทางรัสเซียเนี่ยที่ขาดตัวหลักค่อนข้างที่จะเยอะเนี่ยดีพอที่จะเอาชนะเวียดนามแล้วก็ไทยได้หรือไม่
ครับ
ทางดานิลคูโกวอยเนี่ยเขายืนยันแบบหนักแน่นมากเลย เขามั่นใจว่าทางรัสเซียเนี่ยจะชนะทีมชาติไทยแล้วก็จะชนะเวียดนามแบบ 100% เลยค่ะ
โอ้โห พี่ก็พูดได้เพราะว่าพี่อันดับคุณดีนี่สาย3ของโลก่เราเล่นน่าจะเซนิตป่ะทีมเนี้ยผมไม่ชัวร์นะจำไม่ได้ว่าเล่นทีมไหนแต่เห็นโลโก้ก็เล่นในลีกของยุโรปถ้าถามว่ารัสเซียชุดนี้ก็ต้องยอมรับว่าเขาแกร่งกว่าไทยจริงๆ
ค่ะ ใช อืม ค่ะ ใช่ค่ะ
เพราะว่าอย่างพี่โอ๊ตณัฐวรพันธ์ฤทธิ์เนี่ยเขาบอกเหมือนกันน้องเตยตำนานทีมชาติไทยบอก
อืม ค่ะ
ยังไงรัสเซียชุดนี้ไม่ชุดเต็มแต่แข็งแกร่งกว่าในเรื่องของสรีระเรื่องของความแข็งแกร่งเรื่องของเทคนิค
ใช่
skill เหนือกว่าไทยแน่ในมุมนั้นนะแต่ผมเชื่อว่าอิชิก็คงมีวิธีในการจะรับมือนะครับในการเจอทีมจากยุโรปน่าจะเป็นอันดับโลก
อืม อืม
ที่ดีสุดเลยนะที่ไทยเจอมาโอ้โหในรอบเยอะมากๆในหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยเขาถึงเวียดนามแล้วใช่ไหม
ค่ะ ใช่ ถึงแล้วค่ะ
ถึงทีมแรกเลยนะ
ใช่ค่ะ
เพราะว่าเขาเตะวันนี้นี่
เตะวันนี้เตะกับเจอกับเวียดนามก่อน
เดี๋ยววัดกันนะเจอเวียดนาม 2 ทุ่ม
พี่ปั๊บลองทายสกอร์หน่อยได้ไหมแมตช์แรกรัสเซียกับเวียดนามจะยังไงค่ะ
ผมว่ารัสเซียน่าจะเฉือนชนะสัก 2-1 อ่ะ 1-0 เวียดนามโอเคมีข้อเด่นก็คือเล่นในบ้าน
อืม ค่ะ
และสตาร์ที่เรียกมาก็ ติดมาหมดอะดังวันลัมเองฟิลิปเหงียนนะครับอาจจะขาดโดนวันเฮา
อืม ค่ะ
ของกงอาฮานอยที่เจ็บแต่ก็มีเหงียนกวางไห่มีพวกเหงียนเตลินเขาติดมาหมดแต่มองว่ารัสเซียน่าจะเคี่ยวกว่าแล้วก็ชนะได้
อืม อืม ค่ะ
ครับผม
เรามารอรู้ผลกันคืนนี้เวลา2
ใช่
ทุ่มเนาะ
ใช่ครับผมส่วนดังวลัมนะครับในทวารเวียดนามนะครับมองว่า ทีมของพวกเขาได้เปรียบนะครับรัสเซียก็คือเรื่องสภาพอากาศเราเล่นในมีดินสเตเดียมที่เขาเล่นมาตลอดนะครับเวียดนามก็ใช้สนามนี้เป็นเจ้าบ้านมาตลอดในการเล่นในนามทีมชาตินะครับ
ค่ะ
รัสเซียโอ้โหอันดับโลกดีกว่านะนักเตะก็คุณภาพดูจะดีกว่าแต่ว่าดังวลัมบอกเล่นนอกบ้านแบบนี้รัสเซียเองก็มีโอกาสโดนเวียดนามเหมือนกันนะครับ ดังวลัมเนี่ยเขาเป็นลูกครึ่งเวียดนามรัสเซียนะเขาก็เลยออกมาให้สัมภาษณ์แบบนี้นะครับก่อนการซ้อมที่ผ่านมาก็เดี๋ยวรอดูดังวลัมนี่ก็มีประสบการณ์กับการเจอเตะไทยมาโชกโชนเคยอยู่เมืองทองนะครับแล้วก็โอ้โหเผชิญหน้ามาเตะไทย
ค่ะ อืม
หลายคนก็คงรู้ตื้นลึกหนาบางของทั้งรัสเซียแล้วก็ไทย
เพราะว่าเขาไปเห็นว่าเป็นทางลูกครึ่งเวียดนามรัสเซียด้วย
ใช่ใช่เขาคงรู้หมดแหละทั้งตื้นลึกหนาบางนะบอลรัสเซียคงติดตามมาเหมือนกันเราก็คงจะอ่านใจมีความเข้าใจกับการสื่อสารนักเตะรัสเซียเป็นอย่างดีนะครับแต่ต้องรอดูว่าจะลงตัวจริงไหมเพราะว่าฟิลิปเหงียนคนนี้ก็น่าสนใจของเตย
ค่ะ อืม ค่ะ ไม่พลาดทุกเรื่องราวกีฬา อย่าลืมกดติดตามช anel YouTube ไทยรัฐสปอร์ต ช่องกีฬาเพื่อคนรักกีฬากันนะคะ